มงคลที่ 1 การไม่คบคนพาล คนพาลหมายถึงบุคคลที่มีความประพฤติชั่วมีนิสัยไม่ดีคบแล้วอาจนำพาไปสู่ความเดือดร้อน เช่นคนโกงคนเกียจคร้านคนที่ชอบเสพอบายมุขหรือผู้ที่ชักนำไปในทางที่ผิด เหตุผลที่ไม่ควรคบคนพาล 1. พาให้หลงผิดคนพาลมักมีแนวคิดและการกระทำที่ไม่ถูกต้อง หากคบหากันอาจถูกชักจูงให้ทำผิดไปด้วย 2. เสียชื่อเสียงหากคบหากับคนพาลคนรอบข้างจะมองเราไม่ดีไปด้วยเพราะคบคนเช่นใดย่อมเป็นเช่นนั้น 3. นำพาความเดือดร้อนคนพาลมักก่อปัญหาและสร้างความทุกข์ให้กับตัวเองและผู้อื่น หากเกี่ยวข้องกันอาจโดนลูกหลงหรือต้องรับเคราะห์ไปด้วย แนวทางปฏิบัติ หลีกเลี่ยงหรือห่างไกลจากคนที่มีพฤติกรรมไม่ดี หากต้องพบปะควรมีสติและไม่คล้อยตามพฤติกรรมของเขา เลือกคบหากับบัณฑิตหรือคนดีที่จะช่วยให้เราพัฒนาและมีชีวิตที่เจริญขึ้น การไม่คบคนพาลเป็นมงคลแรกในมงคล 38 ประการซึ่งเป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะเป็นพื้นฐานของชีวิตที่ดี การอยู่ห่างจากคนไม่ดีช่วยให้เราปลอดภัยและมีโอกาสพัฒนาตนเองไปสู่สิ่งที่ดีงาม ในพระพุทธศาสนาคนพาลเป็นผู้ที่ประพฤติชั่วละเลยสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น พระพุทธเจ้าตรัสว่าคนพาลละประโยชน์ในโลกนี้ 4 ประการได้แก่ 1. ละประโยชน์ตนเองไม่ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง เช่นไม่ศึกษาเล่าเรียนไม่ทำงานสุจริตไม่ฝึกฝนตนเองให้มีศีลธรรมและปัญญา 2. ละประโยชน์ผู้อื่นไม่ช่วยเหลือหรือส่งเสริมให้ผู้อื่นได้รับสิ่งที่ดี เช่นไม่ให้คำแนะนำที่ถูกต้องหรือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน 3. ละประโยชน์ทั้งสองฝ่ายไม่ทำประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เช่นใช้ชีวิตอย่างประมาทไม่พัฒนาตัวเองและไม่ช่วยเหลือสังคม 4. ยินดีในทางที่ผิดสนับสนุนหรือส่งเสริมการกระทำที่เป็นอกุศล เช่นส่งเสริมให้คนทำชั่วคบหากับคนไม่ดี และส่งเสริมพฤติกรรมที่เป็นโทษ คนพาลเป็นผู้ที่ขาดปัญญามองไม่เห็นคุณค่าขององค์การทำความดี และมักพาตนเองและผู้อื่นไปสู่ความเดือดร้อน การเข้าใจหลักนี้จะช่วยให้เรารู้จักหลีกเลี่ยงคนพาลและดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง คนพาลผู้ละประโยชน์ในโลกหน้า ในทางพระพุทธศาสนาโลกหน้าหมายถึงภพภูมิที่บุคคลจะไปเกิดหลังจากสิ้นชีวิต คนพาลที่ละประโยชน์ในโลกหน้าหมายถึงผู้ที่ประพฤติตนในทางที่ผิด ทำบาปกรรมไม่สร้างบุญกุศล ซึ่งส่งผลให้ไปสู่ทุคติหรือภพภูมิที่เป็นทุกข์หลังความตาย ลักษณะของคนพาลที่ละประโยชน์ในโลกหน้า 1. ไม่เชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรมคนพาลมักเห็นว่ากรรมไม่มีผลเชื่อว่าการทำชั่วไม่ส่งผลเสีย จึงไม่กลัวบาปและทำผิดโดยไม่ลังเล 2. ไม่สร้างบุญกุศลใช้ชีวิตไปกับการทำชั่วไม่สนใจทำบุญไม่รักษาศีลไม่ภาวนาซึ่งทำให้ไม่มีเสบียงบุญสำหรับโลกหน้า 3. ประพฤติผิดศีลธรรมฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จเสพของมึนเมาซึ่งเป็นเหตุให้ไปเกิดในอบายภูมิ เช่นนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน 4. คบหาคนพาลฟังคำแนะนำจากคนไม่ดีดำเนินชีวิตไปในทางที่ผิดไม่แสวงหาปัญญาและความเจริญ 5. ดูถูกคุณค่าของธรรมะไม่สนใจศึกษาและปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า มองว่าธรรมะไม่สำคัญจึงไม่มีโอกาสพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น ผลขององค์การและประโยชน์ในโลกหน้า เมื่อตายไปแล้วจะไปสู่ภพภูมิที่เป็นทุกข์เช่นนรกเปรตอสุรกายหรือเกิดใหม่ในภพที่ลำบาก ไม่สามารถเข้าถึงนิพพานเพราะขาดการปฏิบัติธรรมและสร้างบารมี แม้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งก็อาจมีชีวิตที่ลำบากเพราะไม่มีบุญเก่ามาหนุนส่ง ดังนั้นพระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราหลีกเลี่ยงความเป็นคนพาล หมั่นสร้างบุญกุศลรักษาศีลและเจริญปัญญาเพื่อให้เกิดประโยชน์ทั้งในชาตินี้และโลกหน้า คนพาลมีสี่ลักษณะหลักตามคำสอนในพระพุทธศาสนาซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าคนพาลมีพฤติกรรมและแนวคิดที่เป็นโทษต่อตนเองและผู้อื่น โดยสามารถจำแนกได้ดังนี้ 1. คนพาลผู้ไม่รู้ผิดชอบชั่วดี ไม่สามารถแยกแยะว่าสิ่งใดเป็นบุญ สิ่งใดเป็นบาป ทำชั่วแล้วไม่สำนึกผิดกลับเห็นว่าเป็นเรื่องปกติ ไม่เชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรม 2. คนพาลผู้ไม่ยอมรับฟังคำสอน ดื้อรั้นไม่รับฟังคำแนะนำจากผู้รู้ มักอวดดีคิดว่าตนเองถูกต้องเสมอ ปฏิเสธธรรมะไม่สนใจศึกษาและปฏิบัติ 3. คนพาลผู้ประพฤติผิดศีลธรรม ละเมิดศีลห้าเช่นฆ่าสัตว์ลักทรัพย์พูดเท็จ ประพฤติผิดในการดื่มของมึนเมาทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน มีนิสัยโหดร้ายเอาเปรียบผู้อื่น 4. คนพาลผู้คบหาคนไม่ดี ชอบคบหากับคนพาลด้วยกันสนับสนุนกันให้ทำผิด ไม่ฟังคำเตือนจากผู้มีปัญญา ลุ่มหลงอบายมุขเช่นการพนันสุราเที่ยวเตร่ ผลขององค์การเป็นคนพาลนำพาตัวเองไปสู่ความทุกข์และความเสื่อม ขาดสติปัญญาขาดโอกาสพัฒนาตนเอง ถูกสังคมรังเกียจไม่มีคนดีคบหา เมื่อสิ้นชีวิตมีโอกาสไปเกิดในอบายภูมิเช่นนรกเปรตอสุรกาย พระพุทธเจ้าทรงสอนให้หลีกเลี่ยงความเป็นคนพาล โดยการคบหาคนดีศึกษาธรรมะประพฤติชอบและฝึกฝนปัญญาเพื่อความเจริญในชีวิตทั้งปัจจุบันและอนาคต